สำหรับ Pressure Gauge ในงานฉีดพลาสติก จะมี Pressure Gauge อยู่ 2 ตัวนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น Pressure Gauge ที่บอก ระบบความดันของทั้งระบบ อันที่ 2 ก็จะเป็น Pressure Gauge ที่บอก ความดันต้านสกรูป้อนกลับ สองตัวจะทำงานต่างกัน ถ้าเป็นตัว Pressure ดูในระบบ ตัวนี้ก็จะทำงานทุกขั้นตอน ส่วน Pressure Gauge ตัวที่เป็น Back Pressure อันนี้จะทำงาน ในตอนที่ สกรูป้อนกลับ Back Pressure จะเริ่มทำงานในขณะที่สกรูเริ่มชาร์จเม็ดเข้าไป เนื่องจากการฉีดพลาสติกเข้าแม่พิมพ์ หลังจากฉีดจบสกรูก็จะป้อนเม็ด นั่นก็หมายถึงว่าน้ำมันส่วนที่อยู่ฝั่งกระบอกฉีดก็จะต้องกลับถัง ทีนี้ถ้าเราไม่มี back pressure หรือไม่มีแรงต้าน น้ำมันกลับถังอิสระ มันก็จะทำให้การชาร์จเม็ดไม่สม่ำเสมอ ดังนั้นเราก็จะต้องตั้ง back pressure ความหมายก็คือ เราหลีน้ำมัน ที่กลับถังไม่ให้กลับอิสระ จะทำให้เม็ดที่เข้าไปหลอมมีความสม่ำเสมอ ถ้าในกรณีที่ เราใช้สีผสม ตัว back pressure ก็จะช่วยทำให้สีกระจายตัว นะครับ เราสามารถที่จะปรับความเร็วของสกรูในกรณีที่ สีไม่กระจายตัว นะครับ เราสามารถปรับความเร็วของสกรูแล้วก็ปรับแรงต้าน แต่ในขณะเดียวกันข้อควรระวัง ถ้าเราปรับแรงต้านไว้สูง หรือความเร็ว ในการ หมุนของสกรูสูง ก็จะทำให้การเสียดสีข้างในสกรู overheat อุณหภูมิก็จะสูงกว่า ปกติที่เราตั้ง อันนี้ก็คือข้อควรระวัง